และแน่นอนเลยนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะ Soul Insight ค่ะ พี่ลูกรออยู่แล้วกับ 2 ข่าวที่จะมาอัปเดตกันค่ะ มีอะไรบ้างว่ามา
ขอบคุณค่ะพี่หญิงค่ะข่าวแรกนะคะ ไปที่เรื่องราวของบ๊อบบี้คิมค่ะ ล่าสุดเขาก็ออกมาขอโทษแล้วนะคะ กรณีทำกิริยาไม่สุภาพต่อแอร์โฮสเตสบนเครื่องบินค่ะ กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ เมื่อนักร้องหนุ่มอย่างบ๊อบบี้คิมแสดงอาการกิริยาไม่สุภาพบนเที่ยวบินนะคะ Korea Air Flight KE 023ค่ะ จากประเทศเกาหลีมุ่งสู่ซานฟรานซิสโกนะคะ เมื่อวันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมา โดยนักร้องหนุ่มอยู่ในสภาวะมึนเมาแล้วก็โวยวายก่อความไม่สงบค่ะ เนื่องจากโมโหที่นั่งของเขานะคะไม่ได้รับการอัปเกรด จากชั้น Economy เป็น Business ค่ะ รวมถึงมีพฤติกรรมหยาบคายต่อพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน 2 คน ที่เข้าข่ายการล่วงละเมิดทางเพศอีกด้วย ซึ่งพนักงานนะคะก็ได้รายงานเรื่องดังกล่าวทันทีทำให้นักร้องชื่อดังต้องถูกควบคุมตัวทันทีที่สนามบินลงจอดที่เครื่องบินลงจอดที่สนามบินค่ะ โดยมีเจ้าหน้าที่ FBI เจ้าหน้าที่ตำรวจสนามบินซานฟรานซิสโกและเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองได้เข้าร่วมสอบปากคำด้วยค่ะ โดยในกรณีนี้นะคะมี 2 พนักงานต้อนรับคู่กรณีและผู้โดยสารอีก 2 คนมาเป็นพยานยืนยันในสิ่งที่เกิดขึ้น ว่านักร้องดังประพฤติตนไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งค่ะ โดยเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นนะคะทาง Korea Air ค่ะได้ออกมายืนยันแล้วว่าเกิดขึ้นจริง และก็เป็นความผิดพลาดทางสายการบินที่ไม่ได้อัปเกรดที่นั่งให้กับบ๊อบบี้คิมนะคะ เนื่องจากบ๊อบบี้คิมได้ใช้แต้มจากการสะสมไมล์มาแลกการอัปเกรดที่นั่ง แต่บ๊อบบี้เมื่อขึ้นเครื่องไปแล้วค่ะ กลับพบว่าเขาไม่ได้รับการอัปเกรดเป็นชั้น business และต้องการจะเปลี่ยนที่นั่งบนเครื่อง ซึ่งตามกฎแล้วไม่สามารถทำได้ค่ะทำให้นักร้องดังโวยวายต่อพนักงานต้อนรับ จนเกิดกรณีดังกล่าวขึ้นนั่นเองค่ะ ทางด้านบ๊อบบี้คิมนะคะก็ได้ออกมาขอโทษต่อการกระทำของเขา และอธิบายว่าเขาโกรธมากที่ที่นั่งของเขาไม่ได้รับการอัปเกรด และพนักงานไม่ยอมเปลี่ยนที่นั่งให้ แม้ว่าจะมีที่นั่งว่างบนชั้น business ก็ตาม แต่เขาก็ขาดการควบคุมอารมณ์ของตัวเองไปด้วยนะคะ หลังจากที่ดื่มไวน์เขาก็ขอโทษจากใจจริงค่ะ ต่อสิ่งที่เกิดขึ้นที่ส่งผลกระทบต่อทุกคนบน flight นั้น เขาก็รู้สึกละอายอย่างมากด้วยนะคะ กับสิ่งที่ทำลงไปค่ะ โดยส่วนตัวแล้วเขาอยากจะขอโทษพนักงานต้อนรับเป็นอย่างมาก หากจะต้องคุกเข่าขอโทษเขาก็ยินดีที่จะทำค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ คดีของเขากำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณาจากทางเจ้าหน้าที่ ซึ่งไม่แน่ว่าเขาอาจจะโดนโทษจากทั้งสองประเทศเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าตัวบ๊อบบี้เนี่ย ถือสองสัญชาตินะคะ ทั้งอเมริกันและก็เกาหลีทำให้เขาอาจต้องรับโทษตามกฎหมายทั้งสองประเทศเลยทีเดียวค่ะ เจ้าตัวก็ออกมายอมรับแล้วก็ขอโทษเป็นเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนบทสรุปของโทษจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ